สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมจิตอาสาที่วัดกู่แก้วค่ะ
และที่วัดกู่แก้วนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ งั้นถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย
ซึ่งกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้นะครับ หลังจากการที่ว่าเราได้ไปถามหลวงพ่อหรือแม่ชีที่อยู่ในวัดแล้วนะครับ เราก็จะแบ่งเป็นผู้หญิงนะครับ จะได้เป็นกวาดศาลาวัดนะครับ ส่วนผู้ชายจะได้เป็นกวาดรอบๆวัดนะครับ และหลังที่กวาดศาลาวัดและรอบๆวัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ยังได้รับมอบหมายอีกหน้าที่หนึ่งนั่นก็คือการทำความสะอาดบริเวณที่นั่งรอบๆแปลงผักและแปลงดอกไม้นะครับ ตอนที่เราทำความสะอาดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเศษกิ่งไม้และก็เศษใบไม้ดอกไม้ที่ร่วงอยู่เกือบจะตลอดเวลานะครับ เราจึงต้องเก็บพวกเศษกิ่งไม้ที่ใหญ่ ๆ แล้วก็มองหาถุงพลาสติกเพื่อนำไปทิ้งให้ถูกที่นะครับ ไปรับชมภาพบรรยากาศตอนทำความสะอาดได้เลยครับ และหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็จะได้เดินทางไปหาหลวงพ่อ เพื่อที่จะทำการถวายสังฆทานนั่นเองครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัญจะ
ญาตกานัญจะ
เทวตานัญจะ
เทวตานัญจะ
สัพพสัตตานัญจะ
สัพพสัตตานัญจะ
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสง ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ญาติตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
เทวดาทั้งหลายทั้งปวง
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ผู้เป็นเพื่อนร่วม
ผู้เป็นเพื่อนร่วม
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอจงรับทราบ
ขอจงรับทราบ
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
บุญกุศล
บุญกุศล
อันเป็นสังฆทานนี้
อันเป็นสังฆทานนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังอายุวัฑฒโกธนวัฑฒโกสิริวัฑฒโกยโสวัฑโก พลวัฑฒโกวัณณวัฑฒโกสุขวัฑฒโกโหตุ
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะก็ได้ทำจิตอาสากับพี่ๆค่ะรู้สึกดีมากๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่าในกลุ่มเป็นน้องปีหนึ่งคนเดียวค่ะ พี่ๆทุกคนน่ารักมาก
กิจกรรมนี้นะครับทำให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ ทั้งส่วนรวมและส่วนตัวนะครับ มาทำความสะอาดวัดทำความสะอาดต่างๆ สถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับส่วนรวมครับผม
ในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนต่างคณะสาขาค่ะ ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ แล้วก็ทำร่วมกับเพื่อนต่างสาขามีความสุขค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลายกิจกรรมค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ได้ทำงานร่วมกับคนอื่น
ทั้ง
บรรยากาศก็เงียบสงบร่มรื่น ถึงจะเป็นกิจกรรมที่ธรรมดาแต่ก็ เมื่อ ได้ทำร่วมกับคนอื่นก็มีความหมายครับ
กิจกรรมที่ได้ทำวันนี้นะคะ ก็คือกวาดลานวัดทำอะไรต่างๆ ร่วมกับเพื่อนๆน้องๆค่ะ แล้วก็ได้ทำบุญด้วยค่ะ
การได้มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกสงบค่ะ แล้วก็รู้สึกดีได้ทำหลาย ๆ อย่าง เช่น กวาดลานวัด แล้วก็กวาดศาลาวัดค่ะ
ความรู้สึกวันนี้นะครับที่ได้มาทำกิจกรรมที่วัดป่ากูแก้ว ก็ความรู้สึกสำหรับผมก็คือแบบว่าดีนะครับแบบได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆต่างคณะแต่ว่าเราเป็นเพื่อนที่ไม่ได้รู้จักกันแบบว่าเป็นกลุ่มที่แบบจับมาแบบว่าค้ากันค้าคณะค้าสาขาไม่เคยรู้จักหน้าค่าตากันมาก่อนแล้วแบบได้มาทำกิจกรรมร่วมกันผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับเป็นแบบได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆเยอะด้วยครับขอบคุณครับ
และสุดท้ายนี้นะครับ กิจกรรมทุกกิจกรรมจะผ่านพ้นไปไม่ได้ ถ้าไม่อาศัยความร่วมมือระหว่างเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ที่ทุกคนต่างช่วยเหลือกันนะครับ ในหลาย ๆด้านผลลัพธ์ออกมาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
จนผล
ขอบคุณครับ